เฮียเฮีย
ว่าไงน้อง
ผมมีเจ็ดร้อยอยากได้รอก แต่ไม่มีสายนะ
โอ้ยกลับได้เลยน้องนี่ยังเช้าอยู่เลยโอ้โห
โอ้ วันอาทิตย์
เฮ้ยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นโอ้โหนี่ก็จะไปจริง
มีอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่มี
โอ้ย
ล้อเล่นไปไปไม่มีมีมี
โอ้ยไหนเฮียโอเคครับ
พาไปดู นี่เลยครับรอกหยดน้ำอาซาลิสูตรนี่ดูสีซะก่อนดูสีซะก่อนโอ้โหอย่างเฟี้ยวนี่ครับมี
โอ้
พี อี ให้ด้วย พี สอง นะจ๊ะ ตัวเนี้ยแบริ่งเจ็ดตัวรอบเจ็ดเบรกแปดกิโลบอกเลยช่อนชะโดชิลและดูความลื่นดูดู
มีกิ๊กเสียงบาลังไหมเฮียั
ครบในมีเสียงปลาแล้วเปล่าโอ้โหครบอะครับนั้นๆ
โอ้โห นี่แหละที่ผมต้องการ
บอกเลยว่าตึงเปียมีสายด้วยครับ
โอ้โห
โอ้ ตัวเนี้ยหกเก้าเก้า อ้าวน้อง
เอาเฮียเดี๋ยวจะใส่ผมมา
นะ
วันอาทิตย์เพื่อน
ใส่สายอะไรอยู่ เออรอนะ
ครับผม
เฮ้ย รอจนมืด รอคนเดียวเลย